ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพบกับ ช่องอภิวัฒน์ทำทองหรือเพจก้าวตามรอยพ่อหรือมังกรโมบายทางช่อง YouTube และ TikTok นะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองบ้านผักไหมนะครับผม ก็เดินทางมาเกี่ยวนะครับ ก็ไปตามแต่เช้าเลยขนาดฝนฟ้าครึมๆนะครับก็เขาอยากเกี่ยวก็ต้องเกี่ยวครับก็เดิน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 เข้ามานู่นนะครับผมมองเห็นบ้านหลังคาแดงๆไหม นู่นหลังคาแดงๆนะครับเดินเข้ามานะครับเดินรถเกี่ยวเข้ามา ก็มาตาม ทางเกวียนแล้วก็มาตามคลอง นะครับเนี่ย มาตามคลองนะครับผม เอาคลองนี้เขาก็มีมีโต่งใส่ด้วยนะครับผม ปลาโดดปลาอะไรเนาะ อืม เป็นคลองที่ไม่ค่อยมีน้ำหรอกครับ นะครับ ก็จะเดินทางมาเกี่ยว ประมาณ ห้าหกไร่แหละครับ เป็นญาติญาติกันก็ต้องมานะครับผมนู่นรถก็ต้องเดินเข้าไป ลึกนะครับผม ก็บางครั้งก็ จำเป็นนะครับผมอุ้ย ถนนก็จะขาดแล้วผมจะกล้าข้ามมาไหมนี่ นะครับ ถนนก็จะขาดแล้ว นะครับ ก็ จำเป็นต้องเกี่ยวครับผม เดี๋ยวผมก็ต้องเดินไอ้ถอยหลังรถเข้าไปรับ เพราะข้างในไม่มีที่กลับรถนะครับ ก็ต้อง รถกำลังจิ้มหัวลงไปแล้วครับผม รถกำลังจิ้มหัวลงไปแล้ว เนาะ เออ นั่น ลงไป จิ้มลงไปอย่างนี้เลยนะครับ คลองนี้ก็เป็นคลองเขาเรียกคลองอีสานเขียวมั้งโครงการ นะครับ ก็ มีปูมีปลาอยู่เหมือนกันแต่มันเป็นที่ดอน ที่สูง นะครับ เดี๋ยวผมต้องถอยรถเข้ามา ประมาณ สองร้อยสามร้อยเมตร นะครับ อืม ย่านเจ้าของตัวเล็กๆนั่นแหละครับเสื้อสีชมพู นะครับ ไปตามแต่เช้าเลยนะครับ บอกว่าฝนจะตกจะเกี่ยวอยู่บ่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว นะครับจะเอาไปตากว่างั้นเอ้าจะไปตากหม่องไหนเนาะตากในเดินเฮือนบ่ จัดให้ครับ ทีมงานเรา นะครับทีมงานเราก็จัดให้ตามอันนี้ ตามระเบียบ อันนี้เป็นคลองนะครับผมคลอง ทางควายลงอันนี้เขาเรียกทางควายลงอุ้ยมีบัวมีอะไรด้วย แต่บัวไม่มีดอก หน้ามากลางมองมากเลยนะครับ หามองมากลาง ได้ปลาขาวแน่เลย นะครับ เป็นอันนี้ส่วนมากเขาจะปลูกยูคากันเนาะครับเนาะ ปลูกยูคากันเนาะเออปลูกก็ปลูกไป ก็ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับเนาะ เพจก้าวตามรอยพ่อหรือช่องอภิวัฒน์ทำทองหรือมังกรโมบายเช้านี้หกไร่ที่บ้านผักไหมครับผม